ฉันเชื่อว่าผู้ชายทุกคนนะเว้ยชอบผู้หญิงพูดจามีหางเสียง
อะไร ทำไม
มีเพื่อนดีก็ดีอย่างนี้นะวะ
เขาจะมายังวะ
ใกล้ละ
เฮ้ยมาปะวะ
โทษครับ สวัสดีครับ คุณฟ้า ขออนุญาต คุณฟ้าเป็นคน ดูดีกว่าในรูปอีกนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากเลยค่ะนี่คุณเป็นคนแรกเลยนะคะที่ชมฉัน
คุณอารมณ์ดีหน้าตาดีด้วยอารมณ์ดีด้วย
ดีใจมากเลยที่เจอคุณ ไม่คิดไม่ฝัน ไม่คิดไม่ฝัน
<laughs> คือ คุณฟ้าทานข้าวหรือยังครับเนี่ยไปกินข้าวกันไหม
ค่ะเรานัดกันแล้วนะคะ
ใช่
เดทมื้อแรกฉันจริงจังมาก